ใครที่กรนหนักๆเข้าถึงขั้นหายใจไม่เข้าแล้วหยุดหายใจขณะนอนก็มี
ให้ไปก่อน ขอวอน รับฉันเข้าไป ฉันรู้
การนอนเนี่ยคือสิ่งสำคัญมากสำหรับชีวิตและสุขภาพของทุกคนครับ และการนอนเนี่ยมีอุปสรรคตัวฉกาจตัวสำคัญตัวหนึ่งซึ่งเกิดในร่างกายของตัวเราเอง นั่นก็คือการกรน ใครที่กรนหนักๆเข้าถึงขั้นหายใจไม่เข้าแล้วหยุดหายใจขณะนอนก็มี ผลก็คือความเสี่ยงของการที่เราจะสมองเสื่อมเนี่ยมันมีมากขึ้นครับ อันเนี้ยไม่ดีเลย เพราะจริงๆแล้วในขณะที่วิทยาศาสตร์การแพทย์สามารถทำให้เราเนี่ยมีอายุยืนยาวมากขึ้น ถ้าเราอายุยืนแต่สมองเสื่อม อันนี้นะครับผมว่าน่าหนักใจมาก ไม่ใช่น่าหนักใจสำหรับเราเท่านั้นครับ ยังน่าหนักใจสำหรับสังคมโดยรวมด้วยเช่นกัน คราวนี้เรามาดูกันครับ การกรนเนี่ยมันมีหลายสาเหตุ แต่วันนี้ผมจะขอพูดถึงแค่2สาเหตุ สาเหตุที่1ครับ เรื่องของอายุ ถ้าเราอายุมากขึ้น อวัยวะต่างๆในร่างกายนั้น มันก็เสื่อมลงเป็นธรรมดา หลอดลม มีกล้ามเนื้ออยู่ตลอดทางของเขา เมื่อเราอายุมากขึ้น กล้ามเนื้อที่อยู่ข้างๆหลอดลมนั้นเนี่ย มันก็หย่อนลง ถ้าเรานอน หลอดลมมันก็อยู่แนวนอนใช่ไหมครับ มันก็ ทับตัวเอง ดังนั้นก็เกิดการกรนหรือทางเดินหายใจโดนปิดกั้นเกิดขึ้นครับ สาเหตุที่2 ความอ้วนครับ ความอ้วนทำให้เอาพูดง่ายๆเนื้อเยอะก็เบียดกันเองนะครับพอมันเป็นอย่างนั้นคนเราก็นอนกรน หรือบางทีเรานอน อย่างเงี้ย แล้วก็ตรงคางตรงคอมีไขมันเยอะนะฮะ มันก็ทับกันพับกัน แล้วก็ทำให้เกิดการกรน การหายใจไม่เข้าไม่ออก การหยุดหายใจระหว่างนอนขึ้นมา เราพูดถึงสาเหตุ 2 สาเหตุหลักๆไปแล้ว ผมพูดถึงวิธีแก้ไขแล้วกัน อันนี้เป็นข้อเสนอนะครับสำหรับผู้ที่อายุมากขึ้นแล้วพบว่าตัวเองนอนกรน เช่นสังเกตตัวเองว่าตอนเช้ามาเนี่ย สติไม่ค่อยแจ่มใส สมองไม่ค่อยแจ่มใส หรือบางคนเนี่ยไปเข้าโรงพยาบาลนะฮะ แล้วก็ทำการทดสอบที่เขาเรียกว่า sleep lab หรือ sleep test แล้วก็พบว่าตัวเองเนี่ยนอนไม่หายใจในขณะนอนเนี่ยนะฮะ ก็แนะนำให้ใช้เครื่องมือบางอย่างครับ ที่บางครั้งอาจจะครอบจมูกอย่างเดียว หรือบางครั้งครอบทั้งจมูกและปาก แล้วแต่กรณีแล้วแต่เราเลือกนะครับ เพื่อที่จะ ส่งลมและออกซิเจนเข้าไปในทางเดินหายใจของเรา นั่นหมายความว่าเครื่องที่ว่านี้เนี่ยมันมีแรงดันลมนะฮะเพื่อที่จะดัน ทางเดินหายใจที่โดนปิดอยู่ที่ตีบอยู่เนี่ย ให้อากาศเนี่ยทะลุผ่านเข้าไปแล้วทำให้เราเนี่ยได้รับอากาศและออกซิเจนขณะนอนหลับตลอดเวลาได้ทางแก้อีกทางหนึ่งสำหรับผู้ที่มีปัญหานอนกรนเนื่องจากความอ้วนหรือน้ำหนักเกินครับสิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือเพียงอย่างเดียวเลยครับลดน้ำหนัก การลดน้ำหนักนั้นพูดง่ายแต่ทำยากใครสนใจต้องมาปรึกษากันนะครับผมมีคำแนะนำดีๆครับแต่ว่านอกจากนั้นสิ่งที่เราทำได้ในปัจจุบันนะครับอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับท่านอนการนอนหงายแล้วใช้หมอนสูงอาจจะทำให้คอพับนะครับภาษาโยคะเขาเรียกว่าจรันบันทะครับคือการปิดทางเดินหายใจ เกิดจรันบันทะโดยไม่รู้ตัวขณะนอนนี่ก็เดี้ยงเอาได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนอนหมอนต่ำเข้าไว้หรือใครที่สามารถทำได้หรือชอบมากกว่าก็คือให้นอนตะแคงครับจะตะแคงซ้ายตะแคงขวาทฤษฎีเยอะแยะเลยเขาบอกว่าไอ้นี้ดีกว่าอันนั้นตะแคงแบบนั้นดีกว่าตะแคงแบบนี้เอาจริงผมว่านะครับตะแคงมันทั้งสองทางแหละครับเพราะตะแคงด้านใดด้านหนึ่งท่านก็เมื่อยเกินไปนะครับชีวิตก็เอาให้ง่ายๆแล้วก็ไม่ต้องอ้างทฤษฎีอะไรมากเกินไปเอาดูตัวเองด้วยเหมือนกันสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องการนอนกรนอย่านิ่งนอนใจอย่าวางใจ การหยุดหายใจขณะนอนการนอนกรนมากๆขณะนอนทำให้เราเสียสุขภาพได้ในระยะยาวครับรีบปรึกษาแพทย์หรือหาทางแก้ไขโดยด่วนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจากทาง YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีเนื้อหาสาระดีๆที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพของทุกๆคนให้ดูกันอีกมากมายครับอย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสักคลิปหนึ่งจากเราเลยนะครับขอบคุณครับ